ลัคนาราศีเมษทำสี่เรื่องนี้ได้ภายในหนึ่งเดือนนี้ จะมีโชคลาภพุ่งชนสำเร็จและรวยมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดคลิปเจาะลึกลัคนาราศีเมษครับ เพราะเป็นช่วงจังหวะที่จะได้โอกาสดีๆเข้ามา เนื่องจากดาวอาทิตย์ครับจะย้ายสถิตราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนคือเข้ามาแล้วนะครับ และอยู่ไปหนึ่งเดือนเต็มครับ ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แน่นอนครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีเมษ เพราะนั้นราศีเมษจะเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะครับ ที่จะได้โชคลาภความสำเร็จความยิ่งใหญ่ แต่ขอทำสี่ข้อนี้ให้ได้นะครับ จะพบทางสว่างสดใสร่ำรวยแน่นอนนะครับ อันดับแรกครับ ข้อหนึ่งครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวเมษเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักแห่งความโชคดีเลยนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ก็โคจรเป็นมหาอุดทับลัคนาเมษ ดาวพฤหัสก็โคจรเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นี่ก็อยู่เมษ และพฤหัสกับอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรกัน โอ้โห เรียกว่า สิบสอง ปีนะครับ จะมีโอกาสแบบนี้นะ ที่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีเมษพร้อมๆกัน เนี่ยพร้อมตั้งแต่ สิบสาม เมษาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้รีบลุยรีบทำ เพราะเจ้าของบ้านเมษก็คือดาวอังคารก็เลยกล้าแข็งขยัน ถึงได้บอกไงว่าขยันทุ่มเทกล้ากล้าใจถึงแข่งขันต่อสู้ นาทีนี้พบความสำเร็จอย่างแน่นอน เป็นโกลเด้นพีเรียดเป็นนาทีทองครับ นะ มีคู่มิตรที่ใหญ่ที่สุดมาอยู่ในราศีเรา เพราะนั้นถ้าเรารีบลงมือทำขยันช่วงนี้มีอะไรให้รีบทำเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ดาวอังคารครับ ดาวประจำตัวเราก็โคจรอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวเสาร์ก็อยู่ในภพลาภะเป็นดาวตัวแทนเรื่องการงาน งานก็เป็นโชคเป็นลาภ ตัวเองก็เป็นโชคเป็นลาภ และอาทิตย์กับพฤหัสคู่มิตรที่ดีต่อกันก็มาอยู่กับตัวเรา โอ้โห มันแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดๆ เพราะนั้นจึงไม่ได้อยากให้ปล่อยผ่าน อยากให้ลงมือทำขยัน ตอนนี้อยากทำอะไรมันเป็นเงินเป็นทองอะครับ รีบลุย เราเป็นเจ้าภาพแห่งความโชคดี เทพแห่งความโชคดี ลัคกี้เนี่ยอยู่กับตัวเราแล้ว นั้นถ้าลงมือทำจะได้มากได้เยอะ เป็นพิเศษกว่าช่วงเวลาอื่น นี่แหละเลยมาทำคลิปนี่คือข้อแรกนะ ต้องขยันทุ่มเท ใส่แรงกายแรงใจให้สุดริมทิ่มประตูไปเลยนะครับ ต่อมาข้อสองครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยที่โคจรเป็นมหาอุดสุดยิ่งใหญ่นะครับ ที่ดีงามในทางโหราศาสตร์เนี่ยมาจากภพปุตตะ ปุตตะแปลว่า ทีมงานบริวารลูกน้อง ลูกอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ทีมงานที่ดีช่วงนี้บริวารพนักงาน แจ๋วก็ทำงานเยอะๆดิเขาไปเจอดาวคู่มิตรเนี่ยหมายความว่าถ้าเรากระจายงานให้เขาทำเยอะๆเขาก็จะไปทำงานได้ดีได้ประสบความสำเร็จไปแข่งขันไปประมูลไปค้าขายอ่าหรือจะทำบัญชีทำตัวเลขทำออฟฟิศอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะได้ดีหมดนะครับเขาจะไปเจอช่องเจอทางเจอเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายเจอคู่มิตรที่จะมาช่วยทำให้งานของบริวารประสบความสำเร็จเมื่อบริวารประสบความสำเร็จเราก็ต้องสำเร็จด้วยเพราะเราเป็นเจ้าของอ่าเห็นไงดีไหมครับตรงนี้ เป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆข้อสองก็คืออะไรถ้ามีทีมงานมีลูกน้องก็กระจายงานให้ทำเยอะๆหรือรับสมัครงานใหม่จะได้คนเก่งคนมีความรู้คนมีประสบการณ์คนฉลาดคนหัวดีเข้ามาทำงานแล้วก็สำเร็จได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยเห็นไหมนี่ถ้ามีทีมงานก็ลุยเลยแต่ถ้าไม่มีเราก็ทำเองเลยสิครับไม่ยากเลยในเมื่อดาวประจำตัวเราโดดเด่นบอกแล้วให้กล้าให้ใจถึงคือพูดง่ายๆว่าดีทั้งตัวเราดีทั้งลูกน้องเราโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะนาทีนี้รีบทำเพราะดาวพฤหัสจะย้ายเนี่ยวันที่สามสิบเมษายนนั้นรีบทำตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยทำให้เต็มที่แต่ย้ายไปก็ไม่ได้เสียนะครับเพราะว่าหลังสามสิบเมษายนดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนการเงินนั่นก็แปลว่ายังได้เงินอย่างต่อเนื่อง ลุยทำไปเลยนะครับอ่าหรือสองมีข่าวดีอันเกิดจากลูกเราอะ ลูกเราไปสอบติด ลูกเราไปแข่งแล้วชนะได้ถ้วยได้รางวัลได้เงินได้ทองอ่าหรือที่เป็นคนไม่ดีเสเพก็กลับมาอยู่ในกรอบศีลที่ดีงามมีข่าวดี เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ชื่นอกชื่นใจ เนี่ยบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่จะมีข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นให้ลุยเลยนะ อ่าแล้วก็ ต่อเนื่องเลยเสี่ยงโชคได้ด้วยเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะนอกจากแปลว่าทีมงานบริวารและแปลว่าเสี่ยงโชคโอ้โหแล้วดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูโอ้เห็นไหมเพราะนั้นก็เสี่ยงโชคได้แล้วถามว่าได้โชคจากไหนนี่บอกละเอียดเลย จากเด็กดิ ซื้อ จากเด็กจากลูกหรือสัตว์เลี้ยงบอกเลขคนอายุน้อยกว่าให้โชคก็คือซื้อกับคนอายุน้อยกว่านะครับจะเป็นการดีซื้อตอนกลางวันซื้อที่มันสว่างสว่างเพราะอาทิตย์พระพระอาทิตย์คือแสงสว่าง ที่วัดที่โรงเรียนโรงพยาบาลยิ่งดีเพราะเป็นสถานที่ของดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรกันน่ะเห็นไหมก็ได้เหมือนกัน อ่าหรือลูกบอกเลขแล้วไปซื้อหรือบางทีสัตว์เลี้ยงมีนะครับเขาบอกเลขไม่ได้ครับบอกไปเลขหนึ่งเลขห้าไม่ได้ก็ก็ทำเลขให้เขาเขี่ยดิเขาเขี่ยเลขอะไรมาแล้วก็ไปซื้อก็มีมุมที่จะถูกบางคนมีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมเพราะนั้นการเสี่ยงโชคก็โดดเด่นก็เพราะว่ามีโชคลาภพุ่งชนนั่นเองเห็นไหมโชคลาภพุ่งชนคนจะรวยยิ่งขยันด้วยทีมงานดีด้วยโอ้โหจังหวะนี้ต้องรีบทำนะนี่สามข้อแล้วนะยังโดดเด่นได้ขนาดนี้มาดูข้อสุดท้ายครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนถึงปัญญาและองค์ความรู้ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสบดีเห็นไหมเพราะนั้นต้องศึกษาหาความรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะไม่ปิดตัวเองอย่าทำตัวเป็นแก้วเต็มน้ำเราทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่าเพราะจะเติมน้ำเติมความรู้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอายุมากอายุน้อยต้องเรียนรู้เยอะๆเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหมอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็ได้เหมือนกันดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนสุภะและวินาศก็แปลว่าอะไรเดินทาง ยิ่งดาวที่มาทับลัคนาเนี่ยบอกตั้งแต่หลังสงกรานต์เนี่ยชาวเมษได้เดินทางบ่อยแน่ได้อยู่ไม่ติดที่แล้วจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปทำงานอบรมสัมมนาดีๆทางนั้นเลยนะครับเป็นประโยชน์ต่อเราถึงที่บอกไงว่าเดินทางออนไลน์ใครทำออนไลน์ทำโซเชียลก็ยิ่งปังมากเป็นพิเศษเพราะดาวคู่มิตรมาโอ้โหแปลว่ามีคนเข้าถึงมีคนสนใจทักมาได้ลูกค้าเพียบปังรวยอ่าหรือบางคนต้องแก้ปัญหาที่ว่ามาจากเรือนวินาศก็แก้ได้ครับมีองค์ความรู้มีคู่มิตรอ่าคู่มิตรก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหานั้นได้แล้วเราจะเดือนสุภาก็ต้องตั้งเป้าหมายดิตั้งเป้าเลยเดือนนี้จะเอาเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านสิบล้านร้อยล้านแล้วลงมือทำตามสเต็ปได้อย่างแน่นอนนะครับพบปะผู้คนเยอะๆนะครับจะได้โอกาสอันดี ไปสร้างงานต่อไปก่องานใหม่ทำอะไรก็สำเร็จเจริญเจริญเจริญนี่พูดอย่างนี้เลยกราฟขึ้นเลยนะครับ มิตรจะช่วยให้สำเร็จและรวยได้ก็ก็พระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกันครับนะถ้าเราเดินทางพบปะผู้คนมันเจอคนไงพอเจอคนมันก็จะมีโอกาสให้มันเกิดอะไรที่มันดีขึ้นแต่ถ้าปิดตัว introvert indie อยู่แต่บ้านไม่ไม่โซเชียลอะไรเลยเนี่ยอดนะครับแต่ถ้าทำตามเนี้ยสี่ข้อนะผมรับประกันเนี่ยชาวเมษสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนจากนี้ไปนะจะรวยมากและรวยสุดๆอ่าส่วนจะรวยมากรวยน้อยนี่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับเพราะที่ฐานนั้นเป็นดาวจรนั่นเองนะครับแต่บอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีทำตามนี้ได้ดีแน่นอน อ่าและใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปด้วยนะครับจะได้ส่งแจ้งเตือนไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์เนี่ยกันเยอะๆคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแล้วกดแชร์ครับเพราะข้อมูลนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับใครแชร์มากก็ได้บุญมากบุญก็จะส่งผลหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จได้อีกต่างหากด้วยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าที่อาจารย์ทายไปเนี่ยเป็นดาวจรในวงกลมสีแดงแค่ดวงเดียวหรือสองดวงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าทายจริงๆจะมีดาวในวงกลมสีน้ำเงินสิบนะครับดาวจรอีกสิบแล้วอีกสิบสองเรือนภพเนี่ย ที่เห็นใช่ไหมครับกระดุมพระสาชะอะไรเนี่ยและทักษาขวามืออีกเนี่ยอีกแปดช่องรวมแล้วมีความเป็นไปได้ เก้าพันหกร้อย แบบเลยนะครับอย่างน้อยนะเพราะยังมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวอีกในเรื่องของฤกษ์งามยามดีแต่อาจารย์ดูค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นเรียกว่าถูกมากๆในหน้านาทีนี้อนาคตเพิ่มแน่นอนนะครับ เพราะนั้นใครอยากดูดวงเจาะลึกเลยนะครับว่าของเราเป็นเช่นไรเนี่ย add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญใครทำเร็วตามที่ไลน์บอกเนี่ยบางทีได้ดูภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงเลยไม่ต้องรอนานเพราะอาจารย์ full time แล้วเต็มเวลานะครับวันหนึ่งดูได้เป็นสิบ สิบคนอ่าสอง เรียกว่าถ้าทำตามที่บอก ช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะอ่าเรียกว่าไวสุดๆบางที่นี่รอนานมากคิวเยอะแต่ของผมไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับและที่สำคัญค่าครูแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจาก เก้าพันหกร้อย แบบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราผมสรุปมาแล้วนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าและมีเขาเรียกสีมงคลเลขมงคลนะครับรวมไปถึงวิธีการแก้ต่างๆเทคนิคต่างๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยโอ้โหมีกันให้ครบเลยนะครับตรงนี้จองมาได้เลยนะครับและที่สำคัญช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายอาจารย์มีสะพานบุญให้ร่วมบุญไปฟังกันได้เลยนะครับ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ